สวัสดีครับ เจียมาโตกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มี สองกิจกรรมนะครับ มารีวิวพร้อมกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ diamond ใหม่หรือว่าของที่จะมาขายใหม่ๆใน วัน คืนนี้นะคืนนี้คืนนี้เที่ยงคืนนะครับทั้งตู้ diamond และของใหม่ใช่ไหมนะ เออ ไม่ใช่ตู้ diamond มา ตู้ diamond มาพรุ่งนี้เออแต่ว่าของใหม่มาคืนนี้แต่ว่ารีวิวให้ดูเลยแล้วกันนะครับ คืนนี้พร้อมกันเลยโอเคมาเริ่มกันที่ตู้ diamond ใหม่ก่อนละกันนะครับหลังจากที่เราเป็นชนเผ่าผู้ชายไปแล้วในซีซั่นที่แล้วนะครับซีซั่นนี้เราก็จะมาเป็นชนเผ่าผู้หญิงกันบ้าง กับชุดใหม่ในตู้ diamond คืนนี้นะครับที่มีชื่อว่า Flaro Indiana นะครับ Flaro Indiana ขอเอาหน้ากากออกก่อนเนื่องจากว่า ไม่ใช่ของชุดนี้ เอาออกยากอีก ฮึบโอเคนะครับตัวกาชาตัวนี้นะครับตัวที่อยู่ในตู้ diamond เนี่ยก็สามารถใช้บัตรได้ตามปกตินะครับแล้วก็ ตู้จะเริ่มตั้งแต่วันที่เก้าเดือนเก้านะครับแล้วก็ไปจบอีกทีนู่นเลยวันที่ ยี่สิบห้าเดือนเก้า นะครับเก้าเดือนเก้าถึงยี่สิบเก้า ยี่สิบห้าเดือนเก้านะตัวนี้ ชุดจะเป็นชุดนี้นะครับเป็นชุดชนเผ่าผู้หญิงนะแต่ว่าไม่ได้นะเขาก็สวยนะ เขาก็สวยนะ นี่ หมุนให้ดูใกล้ๆกัน ก็หมุนให้ดูไกลๆ นะ มีทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันครับก็คือเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็การแต่งหน้านะสำหรับอันนี้จะไม่มีหน้ากากนะครับ ให้ดูทีละส่วนกันเลยดีกว่า เปลี่ยนการแต่งหน้า เปลี่ยนเสื้อสิ อืม นะ แล้วก็เปลี่ยนรองเท้าสิ ฮึบอ่ะโอเค part แรกเป็นทรงผมนะครับทรงผมอันนี้ก็เป็นทรงผมมัดเปียข้างหลังนะครับเปียใหญ่ข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่งนะครับไม่รู้คิดอะไรอยู่ตอนมัดอ๋อมีเปียใหญ่ข้างหนึ่งเล็กสองข้างนี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดอะไรอยู่ตอนมัดนะข้างหน้าก็มีผมปรกออกมานิดหน่อยนะครับมีผ้าโพกหัวนะครับเป็น อ่าคนโพกผ้าฟ้านะครับไปตัวนี้ ก็สวยดีนะทรงผมนี้ ส่วนต่อมาเป็นส่วนกางเกงนะครับกางเกงตัวนี้ มีกางเกงแล้วก็มีมีดแล้วก็มีผ้าแบบชาวเผ่าชาวเผ่านะฮะ ก็สวยดีนะกางเกงก็สวยดีนะ part ที่เหลือนะครับ part ที่เหลือก็จะมีการแต่งหน้า ขอเอาทรงผมแบบชัดๆหน่อยสิ อ่าเห็นการแต่งหน้าชัดๆอันนี้อ๋อนี่มันเป็นหน้าโมโคก็มีตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็เสื้อกับ รองเท้ารองเท้าก็เป็นรองเท้าบูทนะครับสีดำแล้วก็มีเชือกสีแดง ส่วนตัวเสื้อนะครับอันนี้ก็จะเป็นเสื้อแบบข้างในมันเหมือนเป็นผ้าพันมากกว่าไม่ใช่เสื้อนะครับพันแผลไว้นี่แล้วก็มี ซองธนูพร้อมกับลูกธนูอยู่นะ การแต่งหน้านะครับการแต่งหน้าของอันนี้ก็จะเป็นหน้าแบบสีแดงๆ ชาวเผ่าชาวเผ่านะ ใครชอบก็สามารถไปจัดได้ในตู้ Diamond Royal นะครับ ต่อมาอีกอันนึงที่จะมานะครับอันนี้จะมาคืนนี้เลยก็คือวันที่แปดก็จะเป็น Token Box นะครับซึ่งข้างในเนี่ยจะมีของเด็ดๆอยู่สองอย่างด้วยกันนะครับอันแรกเลยก็คือตัว ชุด
Connection established.
ชุดใหม่ที่ สวย
Can you hear me? I'll put a little beat.
มากๆ นะครับตัวนี้ นี่เป็นชุดที่มีชื่อว่า Amber Mega Cipher นะครับ หมุนให้ดู หน้าตาโหดไปนิดนึงต้องต้องแบบน่ารักน่ารักหน่อย นี่ก็จะน่ารักไปหน่อย ปึ๊บหน้าแมว นี่นี่แล้วกันอ่ะ <coughs> โอเคชื่อ Amber Mega Cipher นะครับมีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันคือเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผม นะครับอันนี้ให้ดูแบบใกล้ๆนะ ข้างหลังจะเป็นแบบคล้ายๆปีกนะมีติดไอพ่น รองเท้าก็มีปีกติดด้วยรองเท้าเท่มากๆเสื้อก็เท่ ความจริงทรงผมก็เท่เหมือนจะมีแบบว่าเขาเรียกว่า คล้ายๆเป็นวงวง angel อยู่บนหัวนะ เป็นวงแหวน angel แต่ว่าอันนี้เป็นแบบ ไฮเทคไฮเทคนะครับนี่ตัวนี้ อ่าตัวนี้ ซ่อนกระเป๋าได้ด้วยนะเผื่อใครบอกว่าไอ้อันนี้มันสวยอยู่แล้วมันเหมือนมีกระเป๋าติดหลังอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องใช้กระเป๋าก็ได้สามารถซ่อนกระเป๋าได้กดปิดซ่อนกระเป๋าได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูเทียร์ส่วนกันบ้างดีกว่าเนาะ อ่ากัน ฮึบอันนี้แล้วกันอ่าโอเคเปลี่ยนรองเท้าสิ ฮึบอันนี้แล้วกัน part แรกก็เป็น part ทรงผมอย่างที่บอกครับอันนี้จะเป็นทรงผมสีขาวนะแล้วก็มีมงกุฎแบบไฮเทคนะครับแหวน Angel Ring นะ Angel Ring ถูกแล้วแบบไฮเทคนะอยู่บนหัวด้วย ส่วนกางเกงนะครับกางเกงก็เป็นสไตล์แบบฮิปฮอปหน่อยนะครับตัวใหญ่ๆนะตัวนี้ สี base เป็นสีน้ำเงินแล้วก็มีแต่งลายสีเงินสีดำเข้าไปข้างในนะครับ อีกสองส่วนนะครับ ก็เป็นนี้ก่อน อันนี้อ่ะโอเค นี่ part แรกนะครับก็เป็นเสื้ออย่างที่บอกไปเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะครับข้างหลังของเด็กมันอยู่ข้างหลังที่เป็นเหมือนแบบปีกใสๆนะปีกแบบไฮเทคไฮเทคตัวนี้ นี่ใครอยากได้ก็จับไปส่วนรองเท้าก็สวยนะครับรองเท้าก็เป็นรองเท้าแบบ เอ่อยุคแบบอนาคตอนาคตนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีติดปีกสองข้างนี่ นอกจากอันนี้แล้วนะครับอีกอันหนึ่งที่จะ
Keep climbing those.
เข้ามาในกล่องด้วยนะครับ ก็คือตัว Uzi แบบ Legendary นะครับ เป็น Uzi อันแรกที่มีเอฟเฟกต์นะครับ ความจริง Uzi เป็นปืนที่ค่อนข้างดีใน patch นี้นะครับ Mini Uzi เนี่ย นี่ตัวนี้นะเป็นระดับสีม่วงนะครับ Amber Mega Cipher บวก damage หนึ่งแม่นยำสองแล้วก็ลดความเร็วในการ reload นะครับ ต้องบอกว่า damage ที่เพิ่มมาของ Uzi เนี่ยน่าจะทำให้เขาสามารถ ปิดชีวิตศัตรูได้ภายในหนึ่ง magazine นะครับ และสวยมากๆด้วยมีเอฟเฟกต์เห็นไหม สามารถถือในล็อบบี้ได้นะครับ นี่เข้ากันเข้ากับชุดนี้เลย เห็นไหม อีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้ใช้อยู่เป็นตัวนี้บวกระยะนะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับ ใครอยากได้ Uzi ที่ดีๆนะครับ ก็สามารถมาซื้อได้นะครับในกิจกรรมนี้นะ ซึ่งกิจกรรมตัวนี้เนี่ย น่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมกล่องโทเค็นนะครับ กล่องละ ยี่สิบห้า diamond นั่นเอง โดยกล่องโทเค็นเนี่ยจะเริ่มขายตั้งแต่วันที่ แปด เดือนเก้านะครับ แล้วก็อยู่กันไปยาวๆจนกี่วันประมาณ สิบ วันมั้ง อ่า สิบเอ็ด วันนะครับ จนถึงวันที่ สิบแปด เดือนเก้านะครับ แปดถึงสิบแปด นะครับ ของข้างในก็น้องก็มีโอกาสเปิดมาก็ได้เป็นชุดเลยได้เป็นปืนเลย หรือว่าเก็บโทเค็น ไปแลกชุดหรือว่าแลกปืนอันนี้ก็ได้ครับ ซึ่ง ปกติกล่องโทเค็นก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าก็คุ้มๆอันเนาะคุ้มๆอันนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากได้นะครับกล่องโทเค็นอย่าลืม แปดถึงสิบแปด ส่วนชุดเมื่อกี้นะครับ ชุดเมื่อกี้ ถ้าผู้ใดอยากได้นะครับ อันนั้นก็อยู่ในตู้ diamond ยาวๆไปเลย
I'll put a little beat into you.
ยาวๆไป ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตั้งแต่ เก้าถึงยี่สิบห้า ไม่ใช่ แปด นะ อันนั้นวันที่ เก้าถึงยี่สิบห้า
Connection established.
จุดนี้นะครับ
Can you hear me?
จบแล้วนะจบแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิม แล้วก็อย่าลืมเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย